สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ ก็มีกระปุกออมสินจะมารีวิวนะคะ ตู้นี้นะคะจะเป็นตู้สล็อตค่ะ สามารถเป็นกระปุกออมสินได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันค่ะ
ค่ะแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบสีชมพูอมม่วงนะ
อมม่วง
อมม่วง
นี่ค่ะ ตู้สล็อตเรา
โหสีทอง
น้องฟิวรู้ไหมเป็นกระปุกออมสินยังไง
ไม่รู้ค่ะ
คือด้านหน้าเราเอาไว้เล่นเป็นสล็อตนะคะ เป็นตู้สล็อต
ค่ะ
ส่วนด้านหลังเราจะเป็นกระปุกออมสินค่ะ
โอ้โห
คือหยอดเก็บตังค์ตรงนี้นะคะเวลาเอาออกก็เอาออกตรงนี้ ส่วนรูตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านค่ะ ไซส์สอง
ค่ะ
เอ สองก้อนนะคะ
สองไอ้สามก้อน
ฟิล์มกับฟิลก็ได้ใส่ถ่านไปแล้ว
ค่ะ
นี่เวลาเราจะเล่นตู้นี้นะคะ คือเราจะ
ค่ะ ใส่เหรียญ
ออมตังค์ไว้ด้านหลังด้วย
ค่ะ
แล้วก็เวลาจะเล่นครั้งหนึ่งเราก็ต้องหยอดเหรียญเนี้ยไปหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วเราก็
เอา
ยกขึ้นโยก
ตึ๊ดตึ๊ด
คือแบบว่าถ้าเราได้บาร์ตามนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นเหรียญค่ะที่เราหยอดเข้าไปนะคะตึ้งออกมาหมดเลยนะคะแต่ว่าแทนที่เราจะได้วินใช่ไหม
อู้ ค่ะ
คือเราต้องได้เป็นเจ็ดบาร์บาร์เจ็ดเจ็ดบาร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือที่เขาเรียงมาให้เนี่ยสามช่อง คือเราต้องได้ตามนี้นะคะ เราถึงจะได้ตังค์
ตังโอ
อื้ ม
อีฟินทำไม่ได้ล่ะแล้วตัง
ก็ต้องโยกจนกว่าจะได้นะคะ
โอ
ถ้าเป็นผลไม้แบบนี้ถือว่าไม่ได้
้
แต่ถ้าบาร์อยู่ตรงนี้อันนึง แล้วก็เป็นเจ็ดสองตัวตัวนี้ก็ได้นะคะ
โอ
อื
้
ม เดี๋ยวเรามาหยอดเหรียญกันดีกว่า
ค่ะ
ช่องหยอดเหรียญด้านหลังนะคะ จะเป็นเหมือนกระปุกออมสินค่ะ
ค่ะ
หยอดและแคะได้นะ เดี๋ยวเอาตังค์ตึ๊บหยอด
อืม
หยอดไปก่อนเจ็ดบาท
อ่าแปดบาทเลยอ่ะอ่ะแปดบาทค่ะแปดบาท
อ่าหยอดเข้าไป อ่าเวลาเอาตังค์ออกตรงนี้ค่ะ ตังค์เราอยู่นี่ อ้าวมีสองบาทเหรอ ไม่ใช่
อีกบาทนึงอีกบาทนึง
ชุบชุบเหรียญนะคะ เราสามารถหยอดแล้วก็แคะตังค์ออกมาได้ค่ะแต่ว่าถ้าหยอดจากทางด้านหน้ารูนี้นะคะ
ค่ะ
จะแคะออกไม่ได้
อื
นี่เราต้องหยอดทางด้านหลังค่ะ
ม
แล้วก็แคะออกทางนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเล่นตู้สล็อตกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะมา
หยอดหยอดอ่ะใส่ให้ครบสิบบาทเลย อีกสองเหรียญ
มีฟิล์มใครเล่นก่อน
เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะลองเล่นสาธิตให้ดูก่อนนะคะ
รอบนึงนะแล้วหนูต่อไปก็หนู
เกือบได้แล้วอ่ะน้องฟิวโยกน้องฟิวโยก
อีกอันเดียวอีกอันเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดสิบ
อืม ก็ยังไม่ได้นะ ได้เป็นองุ่นเลขเจ็ดแล้วก็สับปะรด
ค่ะแปลว่าเจ็ดสับปะรด
ตรงกลางอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองอีกที
ต้องบา ต้องบา
อีก
เลขเจ็ดว่ะ
คือมันจะเฉียดฉิวนะ แต่ก็ยังไม่ได้
ทุกคนเล่นนะตาต่อไปเอ้ยว้าวว้า
มีความลุ้น โอ้ย
ต่อไปหนู
อุ้ย เดี๋ยวฟิล์มจะเล่นจนกว่าจะได้นะ อีกอันเดียว
รู้สึกลุ้นอ่ะ
อะไรอะ ผลไม้หมดเลย ตู้สล็อตตู้นี้นะคะ สามารถเป็นกระปุกออมสินนะคะ แล้วก็เป็น Casino SLOT เกมได้ค่ะแต่ว่าเวลาเราจะได้ตังค์มาใช่น้องฟิวคือเขาจะตรงตามที่อย่างนี้นะ
ค่ะน้อง
เป็นบาร์แล้วก็เลขเจ็ดเลขเจ็ดตามที่ตู้ตรงนี้เขาบอกเลยนะ เห็นไหม
เป็นไงล่ะฮ่า
แล้วเขาจะมีไฟไว้ได้แล้ว อุ้ยแต่ก็เล่นนานอยู่นะ
พี่ฟิล์มเป็นไงล่ะขั้นเทพมืออาชีพค่ะ
อืมเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
ค่ะใส่เหรียญ
ยอดยอด อืมพี่จะโยกแล้วนะ
ค่ะโยกเลย ลุ้นมากเลยนะคะ
อุ้ย แต่ถ้าเราชนะนะคะ ไฟตรงนี้เขาจะขึ้นมานะ
ดืด
ได้แล้วค่ะ นี่คือตังค์ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมตรงนี้เขาจะเขียนว่าเจ็ดบาร์เจ็ดนะคะ ก็จะตรงกับตัวตรงไหนเอ่ยเจ็ดบาร์เจ็ด
เจ็ดบาทเจ็ด
เห็นไหมไฟเขาจะขึ้นมาด้วยแล้วเหรียญก็จะออกมาค่ะ
บืดบืดบืด
ตู้สล็อตตู้นี้นะคะ ก็สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ
สามารถออมเงินนะคะ แล้วก็เอามาเล่นเป็นตู้สล็อตได้นะคะ
ค่ะ
เอามาโยกเล่นกับเพื่อนก็ได้นะ โยกไปโยกมา
ยืดยืดค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด
แข่งกันโยก
subscribe ก็กดให้ฟิล์มนะฟรีด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย